ค่ะ AnandaSure ก็คือการบริการความปลอดภัย มาตรฐานการก่อสร้างพวกนี้ค่ะ ก็คือชัวร์หมดเลย มั่นใจได้ค่ะ เป๊ะเวอร์ สวัสดีค่ะ ชื่อธนิดาชีวิจิตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อทรายค่ะ เป็นผู้จัดการอาคารในส่วนของนิติบุคคล ถ้าเป็นที่ของคอนโดเราอะค่ะ โครงการที่ทรายดูแลอยู่อะเรื่องที่เซอร์ไพรส์มันมีเคสที่แบบเป็นเด็กน้อยค่ะ ของครอบครัวชาวต่างชาติ ครอบครัวหนึ่งซึ่งเราอะเจอเขาตั้งแต่เราเปิดโครงการ แล้วเขาก็เป็นห้องแรก ๆ ที่เข้ามาอยู่กับเรา เราตอนแรกอะเราดีลก็คือช่วยเหลือพ่อเขาในการตกแต่งห้องการขนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยไปเป็นล่ามคุยกับทางผู้รับเหมาให้ จนหลังๆอะเหมือนกับเขาก็เริ่มชอบมาคุยกับเรา มามีอะไรเขาก็จะคุยกับนิติ จนลูกเขาเริ่มเดินได้ค่ะ เขาก็ชอบพาเดินในพื้นที่ส่วนกลาง พอช่วงหลังๆมาน้องเจอเราบ่อยๆเข้าอะค่ะ ทุกวันที่น้องไปเรียนกลับมา น้องอาจจะวิ่งมาหาเราที่ห้องนิติเพื่อมากอดกับเราก่อน มันก็เลยแบบเป็นความแบบ happy อย่างหนึ่งในการที่แบบเราได้มาทำตรงนี้ มันก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งทางทรายเอง แล้วก็ทีมน้องๆด้วยในทีมอะค่ะ ทุกครั้งที่ลูกค้าขอบคุณมาต่อให้เป็นแค่ข้อความเล็กๆ น้อยๆ มันก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเราอยากทำตรงนี้ค่ะ สำหรับ ข้อความที่อยากฝากถึงลูกบ้านที่เรากำลังดูแลอยู่อะค่ะอยากให้ทุกท่านอะมั่นใจในสิ่งที่นิติบุคคล หรือว่าทีมเรากำลังทำให้ทุกๆอย่างอะค่ะ เราพยายามทำเพื่อความสุขของทุกคน อยากให้มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้ค่ะ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกท่านแน่นอน AnandaSure ค่ะ